หมกกะปินะ
อืม
หรือจะเอาทอดดีอะ
ใช่ กุเลาหมกกะปิอ่ะ
หมกกะปิ
อืม
ไซส์ใหญ่ๆเลยด้วย
บังบิ๊กบิ๊กเลย
ครับไซส์บอสอะ
บิ๊กบิ๊กเลย
ดูดิดูดิอุ้ยดูดิดูดิ้
โอ เอาสูงๆหน่อยได้เห็นเต็มอืม
นอนเรียงกันเลยอะ นอนเรียงกันเลย
สวยเลย
มีเลือดด้วย
สดไงสดบอกสด สดจากแม่น้ำบางตะบูน
สุดจากแม่น้ำบาตะบูน
ใช่ สดจากแม่น้ำบางตะบูน อืม
วิถีชีวิตชาวบ้าน
อ่าใช่
ใช่ปะ
อ่าใช่
ชาวบ้านอะไรอะ
ชาวบ้านบางตะบูน อืม มาถ่าย
ใหญ่ๆดูดิ
มีของสดกินแม่น้ำบางตะบูนกุเลา
เราไซส์ big
เราไซบิ๊ก
กระพงไซส์ใหญ่
อืม
หน้าบ้านเรามีไหม
อืม
หน้าบ้านมีไหมไซส์ใหญ่ๆไง
มี
แล้วทำไมหนูตกแล้วมันไม่ตามติดอ่ะ
มันต้องติดอวนมันอยู่ลึก
อ่ะแล้วถ้าเราหย่อนลึกๆมันจะติดไหม แบบลึกใส่ตะกั่วใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
มันจะหนักอ่ะถ้าใส่ตะกั่วใหญ่
ใช่ อืม สองตัวแล้ว
ดูดิ ใส่บิ๊กเลยดูได้ว้าว
อืม อืมอ่ะนี่
จับโชว์กล้องหน่อย โชว์อย่างนี้ดิ
ถ่ายดิถ่ายดิ
เนี่ย
ถ่ายดิ
แหกปากจับนี้
อ่ะถ่ายดิถ่ายอืม
นี่มันเป้งเลยดิ
อืม
แน่นๆ
เนื้อแน่นๆหมกกะปิวันนี้จะหมกกะปิ
กินกับข้าวจานน้ำบอกเลยหวานเจี๊ยบ
ใช่ สดเนื้อแน่นเลยอืม
มีไส้ด้วย
มีไส้ด้วย
ไส้นี้ให้ปูกินได้ปะ
ได้หั่นไปเล็ก
ปูกินนะไส้อะ มันคาวเนี่ย
ๆข้าวได้ อืม สามตัวอ่ะ อืมสามตัว
ตัวใหญ่ อันไหนใหญ่สุดตัวไหนใหญ่สุดอะ
บิ๊กนี่ อืม
ตัวไหนใหญ่สุด
เอาบิ๊กบิ๊ก
ตัวไหนใหญ่สุดอะ มาตัวไหนใหญ่สุด
อืม ถ่ายถ่าย
นี่สิมีเลือดด้วย
อืม อืม
สดดิ
สดจากแม่น้ำบางตะบูน
ตกจากแม่น้ำบางตะบูน
อืม
ใครอยากกินของดีๆต้องมาที่นี่
ใช่บางตะบูน
มาตกเองเลย
มาตกเองเลย
เหม็นอ่ะเหม็นเลือดปลา
สดอืม
นี่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ใหญ่ที่สุดนะดิอุ้ยใกล้ๆกล้อง ว้าวหัวแตกด้วย
เอาไปทอดให้
อย่าไปดูตอนทอดนะ
อ่ะได้ดับก่อน
ฮะ
ดับก่อนเอาคนละช่วง